สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันหยุดครับผม <coughs> วันที่ 31 ธันวาครับผม วันสุดท้ายของปี 68 ก็มีนัดกับจารย์น้อมครับผม นี่ครับจารย์น้อม จารย์น้อมสวัสดีครับ นี่ครับผม ก็เป็นนัดส่งท้ายแล้วครับผม ก็คงสิเป็นนัดสุดท้ายของปีแล้วครับผม นัดนี้ เสียงอาจสิเป็นมือด้วยครับพี่น้อง ไข้ครับผม ไข้ใส่ปีใหม่เลยบาดนี้ ทั้งไข้ทั้งไอ เมื่อคืนนี้ แต่ว่าก็ได้นัดกันแล้วก็ต้องได้มาครับผม อดเอา ก็สิไปซ้ำหมายที่ไปครั้งล่าสุดนี่นะครับผม กับจารย์น้อม กับผู้ใหญ่น้อย จารย์อาร์ตนี่ครับผม หมายบ้านดอนแคนเนาะ บ้านหนองแคน บ้านหนองแคนครับผมพี่น้อง <coughs> ไปลองไปซ้ำเบิ่งว่าซั่น จารย์น้อมว่ามื้อนั้นไปมันบ่ค่อยปานใดว่าซั่น ผมเอาเจ้าเตียบันออกมาคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง ส่วนจารย์น้อมนี่เอาเจ้าแมนยูครับผม เอาไปลุ้นกันอยู่หมายครับผม มื้อนี้สิเป็นจั่งใด หมานบ่หมานครับผม แล้วก็สภาพร่างกายสิไหวบ่ กุมมื้อบ่ ระหว่างสิเดินทางเข้าหมายครับพี่น้อง ก็เลยมาชะลอมาจอดฟังเสียง ได้ยินเสียงเถียงกันอยู่นี่ครับผม นี่ หลายครับผม ก็เลยลองเบิ่งจักไม้ก่อนว่าซั่น จารย์น้อมว่า เอาลุยเลยครับผมพี่น้อง จารย์น้อมคาแซมพะเนียดอยู่ ผมก็สิไปก่อนละ <laughs> ปูนไปแล้ว คือแซมบ่แซมบุญ เอาลุยครับผม ใส่เจ้าเตียบันไปพู้นนะครับผม ย่างออกมา ทันได้ฮอดรถอยู่ครับพี่น้อง ได้ยินเสียงเรียกเสียงคู่แล้วเจ้าเตียบัน นกป่าน่าสิลอยเข้าแล้วล่ะ มันเป็นสาน้ำครับผมเพื่อน สาน้ำน้อยๆ แต่ว่าจารย์น้อมจักไปใส่ทางไหนนะครับเด้อ บ่เห็นแล้ว น่าสิไปทางพี้ล่ะ คิดว่าได้ยินเสียงขันโยนอยู่นี่ เอา ลุ้นครับผม เจ้าเตียบัน นกป่าเข้าแล้วล่ะ สิหมานบ่ เอาละครับพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับผม ไม้แรกครับผม พี่น้อง เจ้าเตียบันจัดแล้วครับผม นกป่าเสียงใหญ่นะครับเด้อ เรียกเจ้าพุทโธพุ้นละ นี่ครับ กำลังใจมานั่งลุ้นซอย <laughs> อยู่จังไหน เอา พุ้นครับผม เดี๋ยวแปวลงแล้วก็สิ <coughs> ค่อยว่ากันสิใส่หม่องนี้หรือจังไหนครับผม เดี๋ยวพาไปลงก่อนครับผม อันดับแรก ฮอดแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ย หนาวด้วยครับเด้อ อากาศเย็นครับผม ช่วงนี้ นี่ ใส่ไว้นี่ ตับเลยล่ะครับผม ปุ๊บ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  พุ้นละ เรียบร้อยแล้วคันจังซี่ นี่ ใส่ต่ำๆ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ เรียบร้อย นกป่าเสียงใหญ่ครับผมพี่น้อง ตัวนี้ เสียงใหญ่เลยล่ะ เอา เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งนำกันครับผม ฮอดรถแล้วครับพี่น้อง ก็ให้จารย์น้อมปลดให้ครับผม ช่วงหลังๆ เพิ่นรู้หน้าที่ดีอยู่ครับ จารย์น้อมก็ได้
ทำหน้าที่
เออ แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง แต้มส่งท้ายปีได้ละนี่ คืออยู่เด้จารย์ งามอยู่เด้ ลายปีกมันแน่นๆ ดีนะ
ลายเลี้ยง โอ้ย เนาะ
ลายปีกหนาตึ๊บเลยว่ะ ลายถี่ยิบเลย นั่นเด้ เอาจารย์ เอ้ย มาแล้วครับ แต้มแรกของมื้อครับผมพี่น้อง 31 ธันวา เอาใส่ถุงจารย์ เอาลุ้นแต้มต่อไปครับบาดนี้ ลุ้นแต้มต่อไปครับ ไม้ที่สองเจ้าเตี่ยบันบ่มีหยังเลยครับพี่น้อง ของจารย์น้อมนี่ว่าแหลวเข้าว่าซั่น แหลวใหญ่เข้าของเพิ่นว่าซั่น ก็เลยว่าสิพากันย้ายไม้ครับบัดนี้ เอาไปพุ้นละ ไปไม้ที่ว่าสิไปแต่ที่แรกพุ้นละครับผม บัดนี้ย้ายไม้ครับ มาฮอดไม้แล้วครับผมพี่น้อง นี่ครับสภาพไม้ก็ได้ ก็เป็นไม้เก่าที่เคยมาล่าสุดแล้วครับผม กับจารย์อาร์ต จารย์น้อม แล้วก็ผู้ใหญ่น้อย สายแห้วแล้วครับผม นี่ครับผม มาซ้ำลองอีกลองเบิ่งจักเทื่อว่าซั่น จารย์น้อมว่า เพราะว่ายังบ่คักใจครับผม มื้อนั้นมายังบ่ปานใดว่าซั่น ลองมาซ้ำเบิ่ง เอา มาลุ้นแต้มที่สองเจ้าเตี่ยบันครับผม สิมาบ่ ใส่เจ้าเตี่ยบันไว้หลังเถียงนาเพิ่นนี่นะครับ นี่เถียงนา ใส่เลยไปสักหน่อย มันเป็นสาน้ำครับผม ส่วนจารย์น้อมไปด้านนี้ครับผมพี่น้อง ย้ายสองเทื่อแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า สิไปย้ายเทื่อที่สาม ลองเบิ่ง คันบ่คือก็สิย้ายไม้ครับผม แต่ตอนนี้เจ้าเตี่ยบันนี่ มีนกป่าเข้าไปเถียงแล้วเด้อครับ บ่รู้ว่าสิกล้าลงให้บ่ เพราะผมใส่ต้นดู่น้อยๆ ไว้ครับผม ข้างสาเลย สิลงให้บ่ เอาลุ้นแต้มสองของเจ้าเตี่ยบันครับผม สิมาบ่ นกป่าบ่ยอมเข้าเจ้าเตี่ยบันเด้อครับผม นี่ตัวหนึ่งที่ต้นดู่นี่ครับผม เรียกอยู่นี่ เจ้าเตี่ยบันผมใส่หั้นครับผม ตัวหนึ่งอยู่หั่นอยู่นี่ครับผม แล้วก็เลยเจ้าเตี่ยบันเข้าไปเป็นเสียงน้อยตัวหนึ่ง บ่ยอมออกมาหาเลยครับผม มีแต่เจ้าเตี่ยบันอัดเอาอยู่ตอนนี้ นี่ต่างตัวต่างเรียกอยู่พี่ ไกลๆ พี่ บ่ยอมเข้าหาเลย ฟังเบิ่งจักหน่อยครับผม คันบ่คือก็เอาลงแหละ เพราะว่านกป่าทรงสิบ่สู้ครับผม ไม้นี่ นี่ เจ้าเตี่ยบันอัดเอาอยู่นี่ ดึงอยู่ บ่ยอมลงมาเลย เอาเจ้าเตี่ยบันลงครับผม ก็สิไปรอจารย์น้อมอยู่รถแหละครับผม แล้วก็พากันย้ายไม้ ไม้นี่นกป่าบ่สู้เลยครับผม เขามาเถียงบึดนึงแล้วก็หนี เอาย้ายไม้ครับผม เดินทางล่อนแล่มเข้ามาเนี่ยครับผม ทางหน่อยๆ พอหลมรถนี่พี่น้อง หมุนป่าเข้ามาเนี่ยครับจารย์น้อม ตามทางมาเรื่อยๆ ครับผม หม่องใดคือก็จอดก็ยังไป ไปแล้วครับจารย์น้อม ไวไวไวแล้ว แม่นอยู่ยังบ่ทันได้เฮ็ดให้กำขาได้อยู่มื้อนี้ ไป นี่นกเขาตัวน่ะ ไก่ป่าบ่ อู้ ไก่ป่าอีหลี เอา ไปแล้วครับจารย์น้อม ผมว่าสิไปทางพี้ครับ เป็นแปลนพี่น้อง บ่ไปหกดอก หลาบ เอา ลุยครับผม ตอนนกป่าบ่ค่อยขันนะครับนะ มิดๆ จังได๋บุ มีขันอยู่ตัวหนึ่งซื่อนี่แหละ เสียงกลาง ลองเบิ่งครับผม เป็นจังได๋ก็ได้ เดินทางมาฮอด น่าจะเป็นหมายสุดท้ายแล้วเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยัง 5 โมงเช้าอยู่ ก็ติดภารกิจครับผม จารย์น้อมก็ติดภารกิจของเพิ่น ของผมก็ติดภารกิจเร่งด่วนจากต้นสังกัดครับผม โทรนำเมืองยานี่ครับผม ก็เลยว่าสิพากันต่อลองเบิ่งอีกหมายหนึ่งครับผม หมายสุดท้ายนี่แหละ ได้บ่ได้ก็ค่อยว่ากัน สรุปคลิปเลยครับผม ก็ต้องได้เดินทางไปตามภารกิจละ จารย์น้อมก็ไปแล้วบาดนี้ จะแม่นอยู่ แม่นอยู่สิส่งท้ายปีให้เพิ่นได้บ่ ไฟบ่คือเพิ่นละหลายกว่าเนาะ <laughs> ไปแล้วจารย์น้อม ผมว่าจะไปทางพี้ครับ สิเป็นจั่งใด เอ้า ลองเบิ่งครับผม ไปสุดท้ายละ มันบ่มัน เจ้าเตียบันก็แต้มเดียวตั้งแต่ไม้แรกพุ้นละ ยังบ่มีหยังครับผม ไปใส่กับนกบ่ป่าบ่สู้ เป็นมาลองตองแตงอยู่กับนกป่าก็ได้ นกต่อขันขึ้นแล้วเงียบกิ๊บ ย่างมาเอาเจ้าเตียบันลงครับผมพี่น้อง คุณจารย์น้อมย่างมาพุ่น น่าสิเรียบร้อยแล้วครับผม เพราะว่าเพิ่นห่อผ้าใส่พะเนียดมา ห่อผ้าซ่านมา น่าจะเรียบ เพราะว่าผมได้ยินเสียงคู่อยู่ในนี้อยู่ ก็น่าสิบ่พลาดละ จารย์น้อมน่าจะจัดส่งท้ายปีเก่าเลยครับผม โอ้ย แม่นอีหลี เรียบร้อยบ่จารย์ เอ้ย ส่งท้ายปีเก่าอีหลีตัวนี้ ของผมบ่ขันเลย จักเป็นหยังบุ ฮะ บ่ นี่เจ้าเตียบันครับผม ใส่ไว้ค่อนทางนี่ ส่งใส่แบบคันๆ ครับผม <laughs> นี่ เอา จารย์น้อมพุ้นละ ไปปลดอยู่รถพุ้นละครับผม เดี๋ยวนกเจ้าเตียบันลงแล้วก็ไปสรุปคลิปอยู่รถเลยเนาะ ครับ เพราะว่าสิได้กลับไปเฮ็ดธุระว่าซั่น ไป ย่างก่อนเลยจ้ะ พุ้น เดี๋ยวไปปลดอยู่รถครับผม เอา ฮอดรถแล้วครับผมพี่น้อง ให้จารย์น้อมปลดครับผม นั่น นั่น เก่าจนได้เนาะ แม่นอยู่ก็ได้ เกือบบ่ได้ เกือบบ่รอดแล้ว นี่ครับผม
โอ้ย สิได้จงเล่นเนี่ย
โอ้ เล็บไหม ไอ้โปยเปียเลย
ปวดข้ออีหลีเด้ เสียง
เอา
เสียงนี่พี่ลึกขนาด
จงกับจงตัวเสร็จจังใด
ตัวท้ายตัวสุดท้ายของปีต้องจงเลย ไม้หัว
หันเด้ <laughs> ก็สิขอสรุปคลิปเลยล่ะครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็เดินทางมาต่อกับจารย์น้อมครับผม ในโซนของอำเภอโพนพิสัยครับผมพี่น้อง เอาจารย์ที่ไหนจารย์ปลดมาแล้ว ตามสเต็ปตัว เอ้ย หมานส่งท้ายปีครับผมพี่น้อง กะสรุปมื้อนี้ก็ครึ่งมื้อครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆ เที่ยงแล้วครับผม ผมได้แต้มหนึ่งเจ้าเตียบันครับผม เจ้าแมนยูก็แต้มหนึ่ง เป็นแต้มส่งท้ายปีของปี 68 เนาะครับเนาะ ก็คงสิสิ้นสุดการต่อนกปี 68 ไว้เท่านี้แหละครับ คลิปนี้แหละ คลิปสุดท้ายแหละครับผม ปีหน้าว่ากันใหม่ แม่นบ่อาจารย์ ปีหน้าลุยกันใหม่ครับผม
ปีหน้าพ้อกันใหม่
ครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิสรุปเลยให้ฟังนะครับว่าผมได้จักแต้มจักหยัง เดี๋ยวขอเวลาไปนับก่อน เพราะว่าผมได้จดบันทึกไว้อยู่ ว่ามีจักแต้มจักแต้มอยู่สำหรับปี 68 ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกับจารย์น้อมก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม ก็ขออวยพรให้เอฟซีพรานต้น แล้วก็ทีมงานสายฮาป่าลอยเนาะครับเนาะ ก็โชคดีปีใหม่ครับผม ส่งท้ายปีเก่า โชคดีปีใหม่ เดินทางปลอดภัย ไปไสมาไสก็ได้ ขอให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาครับผม สำหรับปีนี้ผมกับจารย์น้อมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับ